สิ่งใดที่เข้าไปติดพันยึดมั่นจะไม่ให้โทษนั้นเป็นไม่มีอาจารย์วสินอินทศระสิ่งใดที่เรา เขาไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นเนี่ยจะไม่ก่อให้เกิดทุกข์เนี่ยไม่มีหรอกอันนี้ถือว่าเป็นสัจธรรมเลยความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ที่แท้จริงคาว่ายึดมั่นถือมั่นนี่ก็คือเข้าไปติดเข้าไปกเกาะเผ้สิ่งนั้นได้อย่างใจเราเมื่อเราชอบ ก็ต้องอยู่กับเรานานๆอย่าพัดพลากจากเราไปไหนถ้าเราไม่ชอบใจเราก็คิดผลักไสทำลายทำร้าย,ายอันนี้คือความยึดมั่นถือมัน่นแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาไม่ได้อย่างใจเราหรอกเขาก็มีแต่การเปลี่ยนแปลงเลื่อนไหลไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงไป ไม่อยู่ในอำนาจคำบับบัญชาของใครอันนี้เป็นกฎธรรมชาติถ้าเราเข้าไปติดเข้าไปเกาะเราก็อยากให้เดงใจเราสิ่งที่มันไม่เที่ยงก็อยากให้มันเที่ยงแท้แน่นอนอันนี้ทุกข์แหละสิ่งที่มีความทุกข์ก็อยากให้มีความสุขสิ่งที่ไม่มีตัวไม่มีตนก็อยากให้มีตัวมีตนอาการที่ทำแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นความยึดมั่นถึงมั่นเพื่อถูกใจเราแต่บางทีสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ถูกใจเรามันถูกตามธรรมชาติมันถูกตามธรรมชาติมตามรรมาตไม่ถูกอย่างเราแล้วก็ไปเกาะไปเกี่ยวไปยึดติดใจก็เป็นทุกข์พราเราไปฝืนกฎของธรรมชาติที่ก็เป็นอย่างนั้นเองเนกฎของธรรมชาติเนี่ยถือว่าเฉียบขาดมากถือว่าเป็นพระเจ้า ในพุทธศาสนาก็ได้คือกฎของธรรมชาติเราใช้ชีวิตแบบฝืนกฎของธรรมชาติใจเลยต้องเป็นทุกข์เราลองสำรวจดูได้เลยว่าจิตใจเราเนี่ยเวลาเขามีความทุกข์ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ลองคิดเล่นๆนะคิดสาวหาเหตุดูเหตุที่ทําให้เราเป็นทุกข์เนี่ยไม่เกินความยึดมั่นถือมั่นหรอกอาจจะยึดมั่นถือมั่นในความอยากอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ หรือความไม่อยาก,ไม,ยากยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ความอยากและไม่อยากนี่แหละเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมัน่นอันนี้แนหะจิตใจเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยกายกับจิตนี่แหละเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมัน่นที่ทำให้เ,เราต้องเป็นทุกข์ลองสำรวจด,ดูอันนี้คือความจริงถ้าเราใช้ชีวิตแบบฝืนกดของความเป็นจริงแล้วก็ไม่ถึงเขาไปยึดมั่นถือมั่นนะ เราก็เป็นทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตแบบเข้าใจกฎของธรรมชาติคือใช้ชีวิตแบบสอดคล้องกับกฎของธรรมชาติความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นเลยอย่างกายกับจิตของเราเนี่ยที่ว่าเป็นของเราเนี่ยนะเขามีความเปลี่ยนแปลงตามกฎเกณฑ์ของเขาถ้าเราทําความเข้าใจแล้วก็ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราก็จะไม่เป็นทุกข์คือไม่ฝืน รีบจิตใจยิ่งแล้วเลยโอ้ใจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมากขึ้นคืนลงลงฟูฟูแฟบแฟบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ถ้าเราทำความเข้าใจว่าอ๋อใน,นเรื่องธรรมดานะทําความเข้าใจแล้วรู้จักยอมรับมันเราก็จะไม่เป็นทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลงของจิตใจการปฏิบัติธรรมเนี่ยทือว่าเป็นการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนักปฏิบัติธรรมเนี่ย คือผู้ที่เรียนรู้ความจริงไม่หนีความจริงไม่ฝืนกฎของความเป็นจริงรู้จักยอมรับไม่ว่าสิ่งที่ปรากฏนั้นอาจจะถูกใจเราเราก็ยอมรับได้ไม่ถูกใจเราก็ต้องยอมรับได้รับรู้รับทราบเอาไว้อันนี้คือความจริงเราจะได้รู้ความจริงเมื่อรู้ความจริงแล้วเราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นเลย รู้จักปล่อยวางอ๋อเขาเป็นอย่างนั้นเองนะจิตก็จะเบาสบายใช่ไหมไม่หนักไม่เครียดปัญหาของคนทั่วไปเนี่ยจะว่าเป็นผู้ปฏิบททัติธรรมหรือไม่ปฏิบททัติธรรมก็ตามก็จะมีอยู่เนี้ยมีความอยากแล้วก็ความไม่อยากอย่างนี้แหละยิ่งนักปฏิบททัติธรรมยิ่งแล้วเลยพอเริ่มปฏิบททัติธรรมบอกว่าเริ่มเนี่ย ไปปฏิบัติทมกันเอามาปฏิบัติทมกันอกเจริญสติพร้อมๆกันเนี่ยจิตที่เราตั้งไว้ก็คืออยากให้มันสงบนะเริ่มต้นด้วยความอยากอยากให้มันสงบอันนี้เป็นความยึดมั่นถึงมั่นแล้วนะคือต้องการให้มันสงบตามอ,อนานาจของความอยากคือตัณหานั่นเองหรือบางทีคนที่เริ่มเข้าใจธรรมะหน่อยเริ่มปฏิบัติเป็นหน่อยอ่ะ ก็เกิดความไม่อยากเวลาจิตใจมันคิดฟุง้งซ่านไม่สงบก็พยายามต่อต้านผลักสายออกไปจะชนะให้ได้จะฆ่าความฟุ้งซ่านให้ได้มันไปทั้งซ้ายทางขวาเลยทั้งความอยากให้สงบแล้วก็ไม่อยากให้มันฟุง้งซ่านอันนี้ก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นอีกอย่างหนึ่งนะยึดมั่นถือมั่นในในความอยากอยากให้มันดีมันก็เป็นทุกข์การปฏิบัติจึงมีการบังคับ กดผมเข่งเครียดจิตใจจึงรู้สึกหนักๆคนที่เจริญสติเนี่ยหรือทำสมาธิก็ตามดูเถอะถ้าเราทำแล้วมันเครียดมันหนักปวดศรีรษะแน่นหนะ้าอกปวดตามหัวไหลอ,อึดอัดบางทีคลื่นไส้อาเจียนเลยอันนี้เกิดจากว่าเราไปยึดมั่นถึงมันไปกดทับกดทับให้มันสงบขับไล่ความคิดความปรุงแต่งฟุ้งซ่าน ในจิตใจเราเนี่ยธรรมชาติมันลงโทษให้เราเป็นทุกข์และแต่ถ้าเราจเจริญสติเพียงแค่รู้เฉยๆโอ้มันสงบก็รู้มันมันไม่สงบอืมก็รู้ม,มันเนยมันเผลอมันหลงลืมก็รู้อันเนี้ยใจเรามันจะผ่อนคลายนะถ้าใจคนที่ปฏิบัติแล้วผ่อนคลายสบายๆรู้สึกตัวอยู่สบายๆเบาๆไม่เคร่งเครียดอันเนี้ยถือว่าถูกทางแล้ว การปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เพื่อความพ้นทุกข์ไม่ใช่เพื่อการหาทุกข์ใส่ตัวเราเนี่ยคือความผ่อนคลายแสดงว่าเราทําแบบปกติแล้วไม่ไปยึดมั่นไม่ยึดติดอะไรไม่ต้องการอะไรเนี่ยแค่รู้เฉยๆถ้าเราไปบังคับกดข่มแทนที่จิตมันจะสงบกับฟุ้งซ่านหนักเข้าีกแต่ถ้าเราเพียงแค่รู้สึกตัวเฉยๆรู้เฉยๆร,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 ๆรู้สึกนี้ก็เกิดความสงบได้ง่ายนะ วาาจิตมันไม่เครียดมันเป็นปกติการปฏิบัติธรรมมันก็เป็นเรื่องยากเป็นธรรมดานะมันก็ต้องมีความยากบ้างง่ายบ้างก็มีบางคนบอกโอ้การปฏิบัติธรรมมีง่ายนะอันนี้นก็ถูกของเขาบางคนปฏิบัติแนละ้วโอ้มันยากเหลือเกินเนี่ยทําได้ยากมันก็ถูกอีกอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะเป็นความจริงที่เราต้องเผชิญมีทั้งความยากความง่ายการทําอะไรก็ตามเนี่ยมันก็มีสองอย่างไม่ยากก็ง่าย ถ้าเราอยากจะหนีความยากความง่ายแล้วก็ไม่ต้องทําอะไรเลยมันก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอกมันยากก็ดีนะบางทีมันก็เกิดการท้าทายอะไรก็ตามที่มันง่ายทําง่ายไปสะมดเนี่ยบางทีมันจืดมันเซ็งนะอะไรอะไรก็ง่ายๆบางทีมันจืดมันเซ็งบางทีมันเบื่อมันไม่ค่อยมีรสชาติแต่ถ้าการกระทําบางอย่างเนี่ยมันมีความยากโอ้มันมีรสชาติมาก มันเกิดการท้าทายง่ายก็อย่าประมาทถ้าเกิดความยากก็อยา่าท้อแท้ท้าทายมันถ้าเกิดการท้าทายเนี่ยมันจะมีความกระตือรือร้อนกระตือรือร้อนที่จะเอาชนะสิ่งนี้ให้ได้ความยากความลำบากมันจะแค่ไหนกันคิดท้าทายมันบ่างโอกิเลสต,ตัวนี้น้อยๆบางทีเออไม่มีตัวมองไม่เห็นมองไม่เห็นตัวนี่มันมันสักแค่ไหนกันมันจะเท่าไรกันต้องรู้จักดีว่า เขียนเสือให้หวัวกลัวซะบ้างมองภูเขาเป็นกองทรายเล็กๆซะบ้านมันอยู่ที่ใจเราวิธีคิดโอ้มันไม่เท่าไหรหรอกไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้ยังไหวนะถ้าเราคิดแบบนี้เนี่ยโอ้อุปสรรคต่างๆเนี่ยมันแทบจะล้มละลายเลยนะเพราะใจเราเนี่ยมันมันมีกําลังใจเหนืออุปสรรคเหล่านั้นมันยากก็ไม่เป็นไรหรอกเรื่องเล็กเอาเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กซะเราจะมีความกระตือรือร้อนที่ทาในสิ่งนั้น มันมีรสชาติการปฏิบาาัติธรรมก็เป็นอย่างนี้แหละยากก็ท้าทายมันไม่ใช่ว่าเราจะยากคนเดียวหรอกไม่ใช่ว่าเรายากคนเดียวหรอกโอ้มันยากทุกๆคนแหละครูบาอาจารย์แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ยากลําบากมาก่อนภาษาวกกครูบาอาจารย์เพื่อนของเรามันยากยกันทั้งนั้นโอ้ยิ่งผมเนี่ยยิ่งยากเลยาการมีชีวิตที่ผิดปกติ ร่างกายผิดปกติทุพลภาพาเพียงแค่การใช้ชีวิตก็ยากแล้วแต่ความยากเนี่ยมันนำมาสู่ความทำให้เรารู้จักอดทนเข้มแข็งดูตัวเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้นอุปสรรคเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาไปละเมื่อก่อนว่ายากโอ้ถ้าเราฝ่าฟันไปได้มันไม่ยากหรอกมันเกิดความรู้แม่การใช้ชีวิตเนี่ยแม้แต่การไปเดิบัธรรมนี่ก็ยากผมมีอุยยาบถไม่สม่ำเสมอมีแต่นอนกับนั่ง ยืนก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ดูแล้วมันดูจะยากกับคนอื่นแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรยิ่งเห็นทุกข์บ่อยๆมันก็ยิ่งเห็นธรรมะเห็นทุกข์เนี่ยเห็นธรรมะเห็นความลาบากเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพ้นทุกข์ได้พ้นความลําบากได้ถ้าเราไม่ยากไม่ลําบากแบบนี้เราคงจะไม่มาสนใจธรรมะหรอกเราคงจะประมาทหลงละเลงไปกับสิ่งโลกๆแล้วก็ยึดมัน่นถือมัน่นแบกทุกข์มากกว่าเดิมหนีความจริงนะ อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยอ๋อกลายเป็นสิ่งที่ยั่วย้าวจิตใจเราต้องเอาชนะมันให้ได้โดยการให้รู้เท่าทันมันได้ความยากความลำบากเลยเป็นกลายเป็นสิ่งท้าทายเลยแต่เพราะนั้นพวกเราเนี่ยที่ปฏิบัติธรรมอย่าคิดว่ามันยากมันยากก็ดีเราจะได้รู้จักเอาชนะมันมันสบายก็ดีเพราะว่าเป็นบุญของเรามันเกิดการท้าทายได้ทั้งนั้นเลยไม่มีวิธีการปฏิบัติธรรมแบบไหนหรอก ที่ง่ายแบบไม่มีอุปสรรคเลยวิธีแบบไหนที่ไม่มีอุปสรรคเนไม่มีหรอกมันมีทั้งนั้นจะมีมากมีน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับการวางจิตวางใจของเราเพราะฉะนั้นมันลาบากบ้างมันยากบ้างมันก็ดีมันเกิดความท้าทายทําให้ชีวิตมันมีรสชาติการปฏิบัติธรรมที่มีรสชาติต้องผ่านอุปสรรคถ้าเราทําให้มันสนุกก็สนุกได้มันสนุกนะการปฏิบัติธรรมที่มันยาก,ยาก,ยากสนุก มันเลยกลายเป็นชีวิตที่มีชีวาชีวิตที่มีชีวาถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่มีชีวาเนี่ยมันก็เซ็งเซงเบื่อเบื่อมันไม่กระตือรือร้น borah. มันไม่มีรสชาติชีวิตที่มีชีวาเนี่ยเป็นชีวิตที่มีรสชาติโดยเฉพาะเรื่องการเจริญสติเนี่ยการเจริญสติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทําให้เราได้พบกับความเป็นจริงสติเนี่ยทาให้เราเกิดความกล้าหาญ ที่จะไปเชิญหน้ากับความเป็นจริงแม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะถูกใจเราหรือไม่ถูกใจเราเราก็รู้จักที่จะยอมรับแล้วก็ทําความเข้าใจแล้วก็เอาชนะสิ่งนั้นได้ด้วยการารู้เท่าทันแล้วก็รู้จักปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นมันก็ค่อยๆจางคลายไปมันก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้ทังการเจริญสติเนี่ยสําคัญมากผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยก็อย่าไปคิดอะไรมาก อย่าไปตั้งใจคิดอย่าไปเจตนาคิดเวลานี้ไม่ใช่เวลาคิดเป็นเวลาเจริญสติเราจะได้เห็นความคิดได้ง่ายๆเห็นจิตเห็นใจได้ง่ายๆเพราะถ้าเราไปตั้งใจคิดแล้วเนี่ยมันจะสับสนระหว่างความคิดที่เราตั้งใจคิดด้วยสติกับความคิดที่มันปรุงแต่งขึ้นมามันจะเกิดการสับสนว่าอันไหนเป็นของจริงใช่ไหมอย่าเพิ่งไปเจตนาคิดปล่อยให้มันคิดปรุงแต่งมาโดยธรรมชาติแล้วเราก็คอยรู้มันค่อยรู้มันอ๋อคิดแล้วนี่เราก็รู้ ผ่านลแล้วมันโกรธเราก็รู้มันเกิดความอยากความไม่อยากเราก็รู้แค่รู้เฉยๆจิตมันก็จะผ่านไปอย่างผ่อนคลายเป็นปกติสําคัญนะเนี่ยอย่างให้พวกเราได้ทาตรงนี้มากๆนะขยันสร้างสติเนี่ยเป็นเอาจิตใจของเราเนี่ยออกจากความทุกข์สบายออกจากความโกรธออกจากความทุกข์ออกจากความหลงเราจะโกรธจะทุกข์จะหลงไปจนตายหรือ เราต้องสมัครใจจะลาออกจากสิ่งเหล่านี้สะบ้างการลาออกนั้นก็ไม่ใช่อะไรก็เพียงแต่มาขยันทําความรูสึบตัวขยันเจริญสติรู้กายรู้จิตไปเรื่อยๆเท่ากับเป็นการประกาศลาออกไปเรื่อยๆทําไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องไปหวังผลอะไรผลของการปฏิบัติเนี่ยจะเกิดมาเป็นยัางไางนั้นไม่สําคัญเท่ากับว่าเราได้ลงมือปฏิบัติแล้ว